ฮัลโหล โยโย่ สวัสดีค่ะทุกคน พบเขาอีกแล้วเนาะ เขาอยู่ Play Puzzle ค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเกมทำอาหารอีกแล้วเนาะ เกมนี้มีชื่อว่าเกมอะไรนะ My Secret Bistro เนาะ นี่ อันนี้ก็เขาก็จะมาต่อจาก part ที่แล้วเนาะ นี่ ตอนนี้เขาเลเวล6อยู่อีกเนาะ อุ้ยมีน้องบางคนแบบเล่นไปถึงเลเวล12อะนะ คือแบบน่ารักมาก ไปไวมาก <laughs> ไปไวกว่าเขาอีก นี่ อันนี้เขาก็มาเล่นต่อเนาะ ตอนนี้เขาเลเวล6อยู่อีกเนาะ ใกล้จะเลเวล7แล้ว ตอนนี้ก็ขยัน เก็บนู่นเก็บนี่เก็บนั่น แต่ว่าเขาได้อัปเกรดเมนูอาหารไปก็หลายเมนูแล้วเนาะ อุ้ย อันนี้ แซลมอน อันนี้ยังไม่ได้อัพเนาะ ยังไม่ได้เปิดล็อกเลย นี่ เอาอันนี้ไปก่อน อ้าว ไม่มีวัตถุดิบหรอ ปิ้ง ตึ้งตึ้ง ไปลูก ทำไปแล้วจ้า แต่ว่าดีนะ เกมนี้แบบว่าเล่นง่ายดี ชิลด้วย ตกลง ตกลง อันนี้แบบขออนุญาตดูวิดีโอ นิดนึงนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเขาขอ stop ไว้แป๊บนึงเนาะ เดี๋ยวค่อยอัดต่อ ได้มาแล้ว มีอะไรที่เรายังไม่ได้ แต่ VIP นี้คือเราก็ยัง เดี๋ยวเราค่อยกดอีกทีนึงดีกว่า เพราะมันต้องดูโฆษณาเนาะ แล้วมันจะเสียเวลาในการเล่นนั่นเอง นี่ มีการคอมโบไปแล้วด้วย ฮิว ทำต่อไปจ้ะ มา มี quest อะไรมาบ้างเนี่ย มีน้องเห็ดแล้วก็ แตะจาน เดี๋ยวนะ อันนี้ แว่น ไปหาแว่น โอ้ย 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 เราต้องใช้แล้วนะ นี่ โอเค ได้ไปแล้วเนาะ แว่น1อัน ผ่านหรือเปล่า ปิ้ง นี่เขาก็ได้เหรียญมาด้วยเนาะ 250 แล้วก็ได้ดาวมา 120 แต่ว่าอัพแล้วยัง เย่เขาอัพเลเวล7ละ มีน้องคนหนึ่งเล่นไปไวกว่าเขาอีกนะ คือเร็วมาก ไม่เป็นไรพี่ก็จะค่อยๆตามไปนะจ๊ะนี่ค้นหา มีใครมีเพื่อนแนะนำให้เราบ้างเนี่ย แฮ่ๆ ไม่รู้จักใครเลย น้องคนไหนแบบมีรายชื่อก็ส่งมาให้พี่บ้างนะ พี่ยังไม่มีรายชื่อเลยอะจ้ะ นั้น555แล้วกัน ปึ๊บ มีไหม อ้าว ค้างเลยอะแป๊บหนึ่งนะคะ ตึง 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 อันนี้คือเขาอัปเกรดแล้วเนาะ ปิ้ง เลเวล2แล้ว ลาซานญ่าเนื้อ มีอะไรอีก มีเมนูไหนอีก ไม่เป็นไร กดใช้ให้หมดไปเลยเกมนี้มันชิลมากๆเลยนะน้องๆ ไหนเราไปดูนี้หน่อยสิ มีอะไรบ้าง เอานี้ดีกว่า สัตว์เลี้ยง เฮ้ย มีสัตว์เลี้ยงด้วยนะเพื่อน โอ้โห เราเพิ่งรู้นะเนี่ย อ้าว ยังไม่มีสัตว์เลี้ยง ก็ใช่ไง เรายังไม่มีสัตว์เลี้ยง ยังไม่มีสัตว์เลี้ยง แล้วหาสัตว์เลี้ยงจากไหนล่ะเนี่ย โอ้ย หาสัตว์เลี้ยงจากไหนล่ะเนี่ย เอาเป็นว่าปล่อยไปก่อนแล้วกันเนาะ วันนี้วันวาเลนไทน์ไม่รู้ว่าน้องๆไปเที่ยวกับแฟนหรือเปล่าเนาะ แต่ก็ขอให้มีความสุขกันทุกๆคนนะคะ ตึงตึงตึง ตึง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  นี่มีรับรูปีฟรีด้วยนะ โดยการดูโฆษณาเนาะ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย โอ้ แพ็กเกจเยอะเหมือนกัน โอ้ย ตั้ง6อันไหนเนี่ย โห 6,500,000 เก็บไปก่อน หมดตังค์พอดี เสียดายนะเนี่ย กล่องสุ่มยังแบบว่ายังล็อกอยู่เลย มาเฟสไหน เฟสไหน เฟสไหน ไม่มีเตา ยังไม่มีเตาธรรมดาที่สามารถทำได้ เตาเหรอ เอ้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป อันนี้ขออนุญาตข้ามนะ เมื่อกี้ได้ทำการดูโฆษณาไปแล้วเนาะ ก็นี่ได้รางวัลมา ปุ๊บ เก็บไปเลยจ้ะ วันนี้เนี่ยเขาจะถึงไหมนะ แต่เขาว่าเขาก็คงไม่ถึงเลเวล 12 แน่ๆเลย นี่ไง เยอะเยอะ ตึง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 ชอบดนตรีมากๆเลยอะ มันน่ารักอะ ฟังแล้วแบบเป็นเกมที่แบบเล่นชิลมากเลย มา มีอันไหนอีก หน้าต่าง ซื้อหน้าต่างไป เราไปซื้อหน้าต่าง เดี๋ยว เมื่อกี้ หน้าต่างแบบไหนเนี่ย ขอดูแป๊บนึง ลืม อยากได้หน้าต่างที่ถูกที่สุดค่ะ เอาอันนี้ดีกว่า ดูเรียบๆดี เอ๊ะ อันนี้ดีหรือเปล่านะ หรือว่าเอาอันนี้ดีนะเพื่อนๆ อันไหนล่ะเนี่ย ออกก่อน ปึ๊บ ตึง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  ตึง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  หรือว่าแบบนี้ดีนะ นี่ แบบนี้ก็สวยนะ ดูยาวไปละมั้ง แบบเดิมดีกว่าเนาะ แบบเดิมดีกว่า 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 เอาหน้าตาแบบนี้ดีกว่าเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ ตึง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  มีต้นไม้ในการวางด้วย ตึง อันเดียวดีกว่า ผ่าน quest แล้วยัง เขาบอกว่า2อันอะ ตึง ตึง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  ตึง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  เอาฝั่งนี้หนึ่งอันอ๋อโอเค ดูสวยนิดนึง เย้ ผ่านแล้ว เกมเล่นแบบง่าย แต่ว่า เพลิน แตะที่ลูกค้าที่อยู่หน้าจอ ไหนอะลูกค้าคนไหนล่ะเนี่ย แตะหมดเลยเนี่ย แตะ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 ยังไม่ผ่านเลยอะ ลูกค้าคนไหนล่ะคะ ลูกค้าที่อยู่หน้าจออะ ลูกค้าคนนั้นไง คนไหนล่ะเนี่ย แตะลูกค้าที่อยู่หน้าจอ แตะ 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 แตะจนแบบ ไหนอะลูกค้าฉัน งง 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 ช่วงนี้ขายผักค่ะ นี่เอาไปเลย อันนี้จะเป็น อันนี้ชาเต็มแล้วเนาะ เอาอันนี้บ้างดีกว่า เอาเบียร์บ้างดีกว่า ใช่เบียร์หรือเปล่านะ แต่เรียกเป็นเบียร์ไปแล้วอะ อันนี้ในเมื่อเราไม่เจอเจ้าชายเนาะ เราก็ จะการเหมือนเดิมค่ะ ดูโฆษณาแทน ขออนุญาตสต็อปไว้แป๊บนึงนะ ตึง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  นี่ โอเค เก็บจานคนแคระ คนแคระอยู่ไหนล่ะเนี่ย ในร้านเราไม่มีคนแคระเลยนะ คนแคระขี้หูอะ อยู่ตรงไหน เฮ้ย ไม่มีคนแคระเลยอะ เก็บตังค์เก็บตังค์ เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์ เก็บตังค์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  ในเมื่อไม่มีคนแคระนะ เราก็จะใช้นี่ไปเลยจ้ะ รูปี ได้ไหมเนี่ย เมื่อกี้กดผิดนะ ต้องขอโทษด้วย <laughs> ตาม ดูนะว่าเราจะถึงเลเวลเท่าไหร่เนาะ เราก็จะเล่นไปเรื่อยๆ แต่คิดว่าไม่น่าจะถึงเลเวล 12 แน่ๆ เราจะเล่นไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ใส่ไปเลย เราไม่มีเพื่อนให้เพิ่มอ่ะ มีเพื่อนๆคนไหนแบบมีชื่ออยากให้เราแอดบ้างก็บอกมาได้นะ แอบเศร้าเลยอ่ะ งั้นเอาน้องเห็ดไปก่อนเนาะ อันนี้ พวกแอปเปิลเนี่ยค่อย อันนี้เซอร์วิสคาเวีย ค่อย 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 โอเค เหลือเพิ่มเพื่อนแล้วอ่ะเพื่อนๆ มา จัดไป มีน้องคนไหนแบบอยากเล่นเกมนี้แล้วแบบมีรายชื่อหรือว่าอะไรเงี้ย ส่งมาใต้คลิปหรือว่าคอมเมนต์ให้หน่อยนะ กำลังหาเพื่อนอยู่เลย อยากผ่าน quest ไง มาช่วยเขาด้วยนะทุกคน อย่าลืมนะ แต่ว่าร้านเขาแบบเล็กมาก อยากขยายร้านจังเลยอะ ทำบ่ ตึงตึง โอ้ไม่มีคุกกี้เลยจ้ะ น่ารักน่ารักโอ้โหมีแต่คันน่ารักทั้งนั้นเลย ครับ นี่มีอันนี้ด้วยนะป๊อก ขออนุญาตดูโฆษณานิดนึงนะโหดูโฆษณาตลอดเลยยังไงขอสต็อปนิดนึงนะคะ นี่ อู้ได้หัวใจแทน อ้าวมาสุ่มได้3ครั้งอะเนาะ เดี๋ยวขอสุ่มอีกรอบนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวอาจจะขอสุ่มให้เสร็จไปเลยเนาะ จุ๊บจุ๊บเย้ได้คูปอง EXP 50K จัดไป อุ้ย เลเวล8แล้วนะคะโอ้ดีใจดีใจดีใจตอนนี้เลเวล8แล้ว ทำเมนูนี้ไปก่อนโหลด จ้า นี่อันนี้อะไรเนี่ย ชื่อประโยชน์ชื่อประโยชน์ ตึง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 แบบดนตรีชิลมากเขาชอบมากเลยอะเกมเนี้ย ตัวละครก็น่ารักด้วย ไป ตอนนี้รอวัตถุดิบเนาะเราทำเมนูไหนก็ดีละเนี่ย อันนี้ดีกว่า ปั๊บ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  ตึงตึงตึง ตึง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  ตึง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 เกมที่ชิลมากๆเลย <laughs> ออเดอร์นมวัวยังละจ้ะ มีนี่ อันนี้ไปแล้วหนึ่ง เดี๋ยวสอง ตึง โอ้ ปิ้วปิ้ว คอมโบ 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 อุ้ยมีกุญแจด้วยที่นี่ เก็บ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  มีอะไรให้ทำอีกไหม ตึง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  ตึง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  มีหัวใจ นี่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  นี่ตึงตึง นี่ เขาคิดว่ามันน่าจะผ่าน quest แล้วนะเหลืออีกอันไหนอีกไง นี่เลย Pineapple ตึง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  อันนี้เนี่ยมันมีฟรีด้วยนะเพื่อนๆ เก็บช้าเราเก็บเอง ตึงตึง combo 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 น่าจะผ่านแล้ว ตึงตึงตึง เสียดายอะไม่มีเพื่อนในแอด นี่ยังกัน ตึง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  แต่ที่ลูกค้า แต่ลูกค้าที่อยู่หน้าจอ ไหนหน้าลูกค้าที่อยู่หน้าจอ แตะลูกค้าไปแล้ว เขาบอกว่าให้แตะลูกค้าที่อยู่หน้าจอ เราก็แตะไปแล้วนะ แต่ว่า ก็ยังเนาะ ไอ้หยอ ขอดูโฆษณานิดนึงนะจ๊ะ ปิง ติ้งตึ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 ง นี่มีสลัดด้วยนะ อัปเกรด ยังไงเขาก็ขอจบคลิปเลเวล 8 ไว้เพียงเท่านี้นะ ถ้าว่ายังไงก็ฝากช่วยกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะ แล้วก็มาเล่นเกมนี้กันเยอะๆเนาะ เกมนี้ชื่อว่า My Secret Bistro เนาะ มาเล่นกันเยอะๆนะคะ ยังไงก็ บ๊ายบาย จุ๊บๆทุกคนเลยค่ะ ก็ไปติดตามคลิปอื่นๆด้วยนะ จริงๆมีหลายเกมเลยเนาะ ถ้าใครชอบเกมแนวน่ารักน่ารัก ผู้หญิงผู้หญิงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ติดตามได้เนาะ หรือว่าถ้าใครแบบชอบเกมสายบู๊เนี่ย ก็มีเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้เขาก็กำลังหาเกมอื่นเล่นอยู่เนาะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องเขาด้วยนะ มาคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ อ๋อ ถ้าน้องๆคนไหนเล่นเกมเนี้ยทิ้งชื่อไว้ให้หน่อยนะ จะได้แอดผ่านเควสเนาะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะทุกคน บ๊ายบาย